สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับส้มซอกน้องคำนำโชคพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เมนูเฮากับ แกะอ่อมหอยกับอันบ่มีหยังกินหลายนะ
จะไม่ได้กินข้าวน้ำ ในจอยเด้อ
อ่อมหอยกับอันหมักหมู
แล้วก็อุปลาซิว
แม่น
กินแบบภาษาบ้านนอก
แม่น
มาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ จูบหอย อ้อมหอยใส่ ใส่ผักขะแยง
แล้วก็ผักอันหยังก็
ผักอะไรยังเนาะผักขอนแหนเนาะ
แม่น
แม่นบอก
แม่นผักคะแนน เฮาก็สิได้เฮาก็สิได้กินปีนี้แล้ว ก็ยามนี้ล่ะเฮาจึงได้เก็บผักคะแนนเพราะว่างัว บ่มันเดินมันก็เกิดให้ได้งัวยังบ่ได้กิน
อืม อันนี้ก็บอกกินได้นะ
แม่น เอาน้องไอคิวมานอน <laughs> นอนอยู่เป
อืม
นอนอยู่อู
เอาสากเข้ามาใครอยู่เนาะ บอกข้ามาเหรอ บอกสากมานุ่ง
อืม
อืม
เอามาเลยเนาะ แซ่บนะออมหอยนี่เนาะ
อืม
เลยกินแต่โดนละปีละเถื่อสบะ
แม่นไปแม่ขึ้นกินน้ำพ่อใหญ่หน่อยไว้
มาไหมล่ะ
ขึ้นกินน้ำขึ้นกินเอาหอยน้ำพ่อใหญ่ไว้
นี่สบายดีปลาลุงละบ่
สบายแล้วนะ
เอามาเอามาปลาลุงบ่เห็น
เอาไหม อ
ก้มหัวลงงามๆ
ืม
ก็มางามๆอืม
อื
อืมยิ้มหวานนะปลาลุงเบิ่งน้ำโอ้
ม อืม
ย
<laughs> อยู่ก้อยแห้งน้องสิตามมันน่ะน้องสิตามเตียง
โอ้ยน้องเอ้ย ตกใจ น้องตำเตียงเหรอโอ้ยนั่นเสด็จตึมด้วย
เออเห็นเห็นเพราะว่าจ้ะ เอานอนมือแรกๆนั่นเอาขึ้นไปนอนว่าว่ามือว่าว่ามือนั่นแหละพอ ปัดเอาลงมานอนสองมือสงสัยจากสิ้นแล้วนี่
อืม ต้องหาถือแดดถือร่มเพิ่น
มื้อนั้นจนบ่ได้อยู่บ่ได้นอน
มันจะมีภูมิต้านทาน
แม่นเฮาบ่ได้ห่อได้เหมือน
ก็ถือแดดถือร่มคือกัน
ไปห่อมันไปใส่
เขาเจ้าว่าบ่ห่อมันเพอมันจังแข็ง
แหละพี่น้องเวลาลงมาของมือ
พวกเติบมันมันห่อๆยังไง
อืม เพอมันจังแข็ง
โอ้มันยังพกอยู่
บ่ต้อง
มันอันนั้นมันสะเดือด
มาดอก
มันเพราะว่า
วันปลายทองเดือนเอาเหลืองไว้โลด
อืม หึ ปะไปหาเกิบปะ
เนี่ยมัน
อืม
นะกดเอาไปเกิบเบิ่ง กดไว้ ไปซื้อ เอออามซื้อให้เนย
อืม
บ่แม่นเออบ่บ่ซื้อให้ ไปซื้อเอ้ยกี้ซื้อให้เนาะเพิ่นเอา
อันนั้นมันเหมือนเท่าไปจะเสือเนาะ
ขึ้นไปกินน้ำอามาไว้
กินข้าวกับพ่อใหญ่จ่อยสองคนไปน้องเอ้ย
กินกินแบบโม่ไว้
น้องนัดก็เอาอันเนยคือเก่า
อาซาป่วนคือกันมื้อนี้
กายน่ะไปเกี่ยวข้าวมียายจื้นเพิ่นก็ลงวัด
แน
ยังจัง่หานยังบ่ได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
พ่อใหญ่จ่อยกินข้าวแล้วไปไสเนี่ย
บ่ได้กิน ยังงัวพ่อใหญ่จ่อย
เป็นจังหวะ
อืมเอาเลี้ยงงัวอยู่นะ
หลายเวียกพ่อใหญ่จ่อยกะ เฮ็ดงัวแหน่เฮ็ดทางแหน่เออเลี้ยงงัวแหน่เฮ็ดทางไปนำเพิ่นก็ ทางออกมาหน้าพ่อใหญ่จ่อยนั่นแหละ
แม่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแต่ทางออกมาหน้าได้เพิ่นไปเฮ็ดอยู่ห้วยอยู่หยังผู้ให้คน
บ่ อื
คนเที่ยว
ม
ให้คนเที่ยวเพิ่นมักเฮ็ดทางให้คนเที่ยว
เห็นคนเที่ยว
แม่นแม่น
พ่อใหญ่จ่อย
เฮ็ดไม้รับทางเพิ่นยังเอาขวานพันจนบ่ยัง
แม่น
ขวานน่ะไม้ล้ม เขาเจ้าแล้วแล้วพอหน้าแท้นั่นน่ะทางหวยทางนั้น
อืม
เออ
แล้วแล้ว
เขาเจ้าเขานอนบ้านแล้วบ่
อืม
น้องชิโน่กับ ยังหน้าเออซ้อนเนาะเออซ้อนเราก็จ้างคนเนาะ เพื่อมืออื่นกับมิตรหน้าแม่นี่แหละ
อืม หน้าบ่อปลาเด้
กับหน้าพ่อใหญ่พาย
เออ
หมอป้ายัง สีให้ค่ะสีให้เขาสามสี่มื้อพุ่นแล้ว
อืม
เจ๊หนวดก็บ่ได้ไปซอยเพิ่นดอกพี่น้อง
ยังสิหายบ่
เพราะว่าเฮาก็ยากเนาะเกี่ยวข้าวคือกัน
แม่น
คือเฮาบ่ได้ไปเกี่ยวเฮาก็เอาน้องอันเนย
แม่นในใจคันบ่มีบ่อนเกี่ยวก็อยากไปเกี่ยวซอยเพิ่นอยู่เนาะอยากไปซอยอยู่
แม่นเคยซอยกูปีนั่นแหละ
แม่นแต่ดำนาก็ไปซอย
แต่ปีนี้เกี่ยวข้าวนี่บ่ได้ไปซอยเพิ่น เพิ่นก็ยังบ่หลายดอกยังหน้าสี่หล่องสี่ไห้น้อยพี่น้องเอ้ย หน้าสี่ไห้
อืมอืม
ป้าเพิ่นเอามาแต่อันนั้นบ่นะเอามาแต่ปลาขาวบ่พ่อ อืม จักมื้อเพิ่นจังสิแล้วเนาะแม่อันนึงเกี่ยวข้าวนี่เนาะจักมื้ออันเนย มีไผแหน่เกี่ยวนะ
อยู่ประมาณสองมื้อพุ่นแหละ
เฮ้
สองสามมื้อ
มีไผแหน่เกี่ยวนั่นล่ะ
อันเด้หมัดผมให้นะเอาออกไปเลยเด้
อืม
เนี่ยนี่แล้วจะไปไปนำกัน
บ่เบิ่งใส่ปลาลุงเบิ่งนี่เบิ่ง ป้าดึงออกเบิดเลย
พิมพ์เลิศ
ดึงออกเบิดแล้วมัดผมมันนะ
ที่ไล่ก็ไปได้ไปนำ
เอาพี่มา มาสักคำมาถ่ายมั้ย
มันขึ้นรถเขาเห็นเป็นเพียงมันถูก
แม่
กระเป๋ายาถ่าย
ไปอ้ำผิดยัง
ไม่เข็มไออัม
ไปอ้ำมัดถิ่ม
นี่ลงโม่น้องเอ้ย
ไปอ้ำมัดถิ่มเพิ่นว่า
ยาสู้กำลังพ่อใหญ่จอย ไปเลี้ยงงัวต่อ
แม่นกินหมูเย็นๆ ไปอ้ำมัดถิ่มได้ได้เราดึงออกเอง
อืมใส่หลายกันสัสๆเลย
เสียหลายกันเลย เพิ่นแบบมาว่านี่เพิ่นว่าเฮาตีเพิ่นตึมๆเพิ่นบอกแม่เพิ่นนะเพาะ แต่แท้นะเฮาบ่ได้ตื่นหยังเลยเอาน้องไอคิวเบิดมื้อ
ฮะ
ไว้ตีอะไรวะ
อืมบ่ขึ้นมาก็ยัง
อืมเป็นไง
โอ้ย
นั่งลงนั่งลง
นางลง ปลาลุงสิบ่แพงนะคันดื้อ
นาน
ไผสิเมื่อเอารถ
ว่า มันคือติดผลวะเนาะ
ใช่ก็อย่างวะ
เอามาพวก เฮาสิบ่เมื่อบ่เมื่อ
ไผกำลังทางหน้านะ
น้องชายพ่อใหญ่จ้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเมื่อบ้านเมียเพิ่น
แม่น
บีบีไปส่งพ่อใหญ่มั้ง
แม่นบ่แม่นท่าโทนี่บ่ อื
อืมเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งสาวให้
ม ลอยกินหมักโม่บ่ลอยเอ้อสบายดีปะลุงอืมมากินหมักโม่นำมาเนยเด้อ
ใช่ ใช่บ่ติดเนาะ
บ่มาเฮิงแล้วก็แบบว่าคิดฮอดก็มา เมื่อพุ่นเฮิงแล้วก็คิดฮอดทางนี้แล้วก็มา ทางนี้ก็คิดฮอดลูกฮอดืเต้าอะเนาะ
อ ม อันเนย อันเนยกินหมักโม่โอ้โธ่ ก้มสิขากเด้อ <laughs> ย่อยน้ำก็มี แซ่บแห้งบ่
แซ่บแห้งจะเรียกโปะพี่น้อง
เอิ้นปลาลุงไปกินน้ำแน่
แกงหอย พี่น้องแกงหอย
เอิ้นปลาลุงไปกินน้ำ
แซ่บแห้ง กินน้ำเนยเด้อ กินทั้งแตงโมกินทั้งอันแกงหอย พายเฮาก็คือว่าเอาหอยอันนี้มาปล่อยอะเพราะมีหรือเปล่า
อืม
อืม
หอยอยู่หน้าเฮาก็มีในผาย น้ำยังไหลไปจักเลยยังมันบกเลยเนาะ ฝนบ่ได้ตกแต่หึงเลย
กินไหม
หัวลมก็ยังทันออกเนาะ
ยัง
แม่นเดี๋ยวคือฝนสิตกอีกแล้วอ่ะ ฝนยังบ่ได้เบิดไปจัก
ยังบ่หนาวได้พี่น้องเอ้ยอากาศ
หนาวสามสี่มื้อตอนนั้นแหละ
หัว หัวลมยังบ่ออกเลย แดดแดดแดดใหม่อะไร แดดใหม่อะไรรอ
เฉพาะสนี่จะไปแต่เช้าเนาะ แดดแห้งพุ่นนะพาเกี่ยวแต่เช้า จังสิได้ไล่ให้
พอสวยมากมันแบบ แดด แบบ มันแดดแห้งกับผักผ่อนนั่น อืมหาเช้าเจียไหมบ่
พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรจะได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดีอะเนย
สบายดี อันนี้แน่มังกล้องอันนี้แน่มังกล้อง พญาจอยแน่มังกล้อง
อืม
อืม
อืม